นี่คือ All New Toyota Camry ครับ มอเตอร์ก็จะทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับ เป็นซีรีส์ไฮบริด อันนี้คือหน้าตาเดียวกับทางอเมริกาเลยเดี๋ยวรถมันก็จะโค้งโค้งโค้งมันตอบสนองได้ทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่ไม่แรงเท่าไหร่นะ ไม่แรงเท่าไหร่ อย่าเชื่อผมทุกอย่างครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้ผมเอิร์ธกลับมาเช่นเคยนะครับกับ Test Drive นะครับรอบนี้ครับเราจะมาอยู่กับรถยนต์ซีดานกลางนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากๆครับถึงแม้ว่าตลาดของประเทศไทยครับตัวซีดานจะลดความนิยมในเรื่องของยอดขายลงไปพอสมควรแล้วแต่ว่ารุ่นนี้ครับยังขายดีอยู่ตลอดกาลครับนี่คือ All New Toyota Camry ครับโดยวันนี้ครับเราจะอยู่กับรุ่นท็อปสุดครับ Premium Luxury HEV ครับจริงๆอ่ะเราเคยทดสอบไปแล้วแล้วก็ดูรอบคันไปแล้วครับแต่วันนี้เราจะมาเก็บที่เหลือครับทั้งอัตราประหยัดนะฮะแล้วก็อัตราเร่ง0 ถึง 100ครับรอบนี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้างสั้นๆเลยครับเดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้เราจะทำแบบสั้นๆนะครับเอาแบบให้กระชับมากที่สุดครับเพราะว่า All New Toyota Camry ในรุ่น Premium Luxury นะครับรุ่นนี้ที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Hybrid HEV นะครับทีมงานของเรา Autodeft เนี่ยทำไปทั้งดูรอบคันแล้วก็น้องท็อปครับพาไปขับแบบ group test มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะได้อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วถ้าใครยังสนใจนะครับในการชมแบบละเอียดละเอียดนะครับทั้งภาพลักษณ์รอบคันเป็นยังไงการขับขี่เป็นยังไงแบบละเอียดนะย้อนกลับไปดูได้ครับค้นหาบนช่อง Autodeft ที่ YouTube นะฮะว่า Toyota Camry มันก็จะขึ้นมานะครับมี2คลิปนะฮะที่เป็นรุ่นนี้นะหมายถึงว่ารุ่นที่เป็น Premium Luxury ตัวท็อปสุดคันนี้นะฮะ วันนี้เราจะเน้นนะครับไปที่เรื่องของการหาอัตราประหยัดนะครับทั้งแบบนอกเมืองและในเมืองตอนนี้ผมได้แบบในเมืองมาแล้วแต่ว่านอกเมืองเนี่ยเดี๋ยวระหว่างทางเราจะทดสอบไปพร้อมๆกันนะฮะและ ที่สำคัญคืออัตราเร่ง0ถึง 100เนี่ยว่าตัวนี้จะทำได้ดีขนาดไหนครับเอามาสรุปคร่าวๆครับของตัวคันนี้ก่อนนะครับว่าสมรรถนะของมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับตัวนี้ยังเป็นตัวเครื่องยนต์ HEV หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับอันเรื่องชื่อของทาง Toyota เขานะครับตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์หลักเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับจะใช้เครื่องยนต์ใหญ่หน่อยครับ 2.5 ลิตร 4 สูบ เป็น Dual VVTi นะครับตัวนี้เนี่ยเฉพาะตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับจะให้กำลังขับได้สูงสุดอยู่ที่186 แรงม้า221 นิวตันเมตรครับขับเคลื่อนด้วยเกียร์ eCVT นะฮะและก็จะมีตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังขับได้ที่136 แรงม้า208 นิวตันเมตรครับจะแตกต่างจากค่ายคู่แข่งหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะวางสลับกันก็คือของค่ายคู่แข่งครับก็ใช้เครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะครับก็คือ 2.0 นะครับแต่ว่ามอเตอร์เขาจะใช้ตัวใหญ่กำลังแรงกว่าเครื่องยนต์ครับแต่ของโตโยต้าครับแรงบิดของตัวเครื่องยนต์มากกว่าตัวแรงบิดของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับรวมกันครับมีการ combine ของการสร้างกำลังในช่วงของ parallel นะที่แบบทำงานคู่กันเนี่ยให้กำลังสูงสุดได้ที่ 227 แรงม้านะครับก็ถือว่าสูงเอาเรื่องนะครับถ้าเกิดทำงานแบบเต็มๆไปพร้อมๆกันครับแต่แน่นอนว่าในเชิงการออกแบบของระบบไฮบริดของทางโตโยต้าเขาครับที่ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ MG1 เนี่ยก็คือมอเตอร์ generator ครับตัวแรกครับจะทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวนะครับก็คือจะผูกติดกับตัวเครื่องยนต์เลยเครื่องยนต์ทำงานปั๊บมันก็จะหมุนหมุนปั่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 นตลอดเวลานะครับเพื่อปั่นไฟให้ได้มากที่สุดครับโดยปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 1.0 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับโดยประมาณนะแล้วก็จ่ายไฟครับไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าตัวอีกตัวหนึ่งจะติดอยู่กับล้อครับทำหน้าที่ 2 อย่างคือ 1 ทำหน้าที่ปั่นล้อหมุนล้อนั่นเองครับรับไฟมาจากแบตเตอรี่แล้วทำการหมุนล้อนะครับเพื่อให้รถขับเคลื่อนได้กับ 2 คือจังหวะที่เราปล่อยคันเร่งมอเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ regen ไฟกลับไปเก็บในแบตเตอรี่ขนาด 1.0 กิโลวัตต์ชั่วโมงอีกหนึ่งทีนะครับก็สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับเขาถึงเรียกว่าเป็น dual motor หรือว่าเป็นมอเตอร์คู่นะครับมันไม่ใช่มอเตอร์คู่ที่เอาไปขับเคลื่อนล้อทั้ง4ล้อนะครับตัวนี้จะเอาไปขับเคลื่อนแค่เฉพาะล้อหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือระบบขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองทั้งตัวเครื่องยนต์และตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าการออกแบบวิธีการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็คืออธิบายกันไปหลายรอบแล้วครับช่วงต้นๆนะครับช่วงออกตัวหรือในเมือง city speed นะครับมันก็จะใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักมอเตอร์ที่136แรงม้านะครับพอพ้นนะครับระยะที่มอเตอร์ไฟฟ้าหมดแรงนะครับช่วง100 120เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องยนต์ครับเข้ามาต่อคลัตช์นะครับต่อไปที่ล้อแทนหรือในกรณีที่มอเตอร์ไฟฟ้ายังขับไหวอยู่มอเตอร์ก็จะทำหน้าที่ปั่นไฟนะครับเป็น series hybrid เพื่อที่จะจ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่แล้วให้แบตเตอรี่จ่ายไฟไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดต้องการแบบกำลังเค้นสุดๆเช่นเราต้องการ0 ถึง 100ปั๊บทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและตัวของเครื่องยนต์ก็จะต่อคลัตช์ไปที่ล้อทั้ง2ล้อข้างหน้าแล้วปั่นไปพร้อมกันครับก็ตัวนี้แหละครับที่จะได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่227 แรงม้าครับที่คันนี้จะทำได้นะครับก็เป็นรูปแบบคร่าวๆนะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับมาว่ากันเรื่องการขับขี่ครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรถรุ่นนี้มันหลุดยุคไปแล้วซีดานกลางมันแทบไม่มีใครใช้แล้วในตลาดเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่รุ่นนะครับถ้าพูดกันตรงๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับ Toyota Camry เขาก็ยังออกมาและก็ยังขายได้เพราะอะไรครับเพราะว่า1ครับได้รับความไว้วางใจว่ามันคือ Toyota 2เลยก็คือเขาขาย fleet เยอะตัวโรงแรมนะครับตัวสนามบินตัวอะไรที่แบบให้บริการลูกค้าหรือว่ารถเช่าอะไรพวกนี้ก็ยังมั่นใจในตัวของ Toyota Camry อยู่ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะมียอดขายที่สบายๆนะครับก็อยู่ได้เรียกว่าพออยู่ได้ครับไม่ถึงกับดีมากแต่ก็เรียกว่าพออยู่ได้นะครับเราข้ามเรื่องนั้นไปเรื่องยอดขายเรามาดูว่าคันนี้มันยังมีดีอยู่อะไรบ้างครับยังเป็นรถที่ขับสบายนะแต่ยังให้ความสนุกในการขับขี่ได้พูดง่ายๆว่าคุณอยากจะปลอมตัวเป็นผู้ใหญ่เพื่อจะขับแบบนั่งแบบสบายๆคุณก็ทำได้เป็นรถผู้บริหารก็ได้นะเพราะข้างหลังนี่นั่งสบายจริงๆ การควบคุมทุกอย่างอยู่ข้างหลังก็ทำได้นะครับ ควบคุมแอร์เองนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 3 โซนครับ ควบคุมตัวเบาะที่สามารถเอนได้ต้องบอกว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวในตลาดเลยครับที่เป็นซีดานกลางในราคาไม่เกิน 2 ล้านที่สามารถปรับเบาะหลังได้แบบไฟฟ้า และมีการแยกโซน 3 โซนครับของแอร์อย่างที่บอกไป หน้า 2 ข้างและข้างหลังอีก 1 มีเฉดด้านหลังที่เปิดปิดไฟฟ้า ตัวเบาะมีลมเป่าเพื่อระบายอากาศได้ อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็หน้าจอก็ใหญ่นะครับ ให้ความสะดวกสบาย แล้วก็ตัว Wireless Charge ก็ใช้ได้จริงนะเนี่ยลองดูแล้วและอย่างที่บอกไปว่ามันให้ความสบายในรอบคันครับ แล้วก็เครื่องเสียงอ่ะต้องบอกก่อน เครื่องเสียงให้มาแบบ JBL 9 ลำโพงนะครับ ซึ่งผมลองฟังแล้วถือว่าดีนะครับ แต่ยังขาดเสียงเบสไปหน่อยเสียงเบสผมว่ามันยังบางแล้วก็จมไปหน่อย เสียงกลางเสียงแหลมใช้ได้แล้ว ว่าถึงความสบายแล้วครับมันถึงความสนุกบ้างรถคันนี้ก็สามารถแปลงตัวเองนะครับ ให้เป็นโหมดความสนุกได้นะครับ คุณเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็ได้นะ หรือว่าจริงๆ อยู่ในโหมด normal แบบที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็เหลือๆนะครับ แรงม้าสูงสุด 227 แรงม้าก็จริงนะแต่ว่าเฉพาะตัวเครื่องก็ 186 แรงม้าก็ถือว่าไม่ขี้เหร่แถมมีกำลังของแรงบิดก็ตัวเครื่องยนต์ก็สูงอยู่เหมือนกัน 221 นิวตันเมตรก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับไม่เยอะมากแต่ว่าก็เอาอยู่มีมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิด 208 นิวตันเมตรมาช่วยอีกหน่อยหนึ่งเพิ่มอัตราเร่งแบบสนุกสนุกได้นะครับ โอเคแน่นอนครับอาจจะสู้ BYD Seal ไม่ได้ที่มันแบบแรงเหลือเกินอะไรเงี้ย แต่คันนี้โอเคเหลือเฟือพอดีอยู่แล้วนะครับ คือแบบคุณอยากจะเร่งแซงคุณก็ไม่อายใครอ่ะคุณอยากจะมุดไปช่องต่างๆ ในเมืองเงี้ยก็สบายเพราะว่าพวงมาลัยน้ำหนักดีมากนะครับ น้ำหนักพอดีนะครับ และที่สำคัญคือมันแม่นนะครับแม่นใช้ได้เลยนะครับเนี่ยดูดิเขย่าปั๊บเนี่ยมันก็ยังไปเนี่ยรถมันก็จะโค้งโค้งโค้งครับดังนั้นเนี่ยให้ความแม่นที่พอสมควรเลยใช้ได้ดีเลยดีกว่า ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากครับเรียกได้ว่า โคตรเท่อะคือปรับไฟฟ้าปกติอะปรับไฟฟ้านี่มันต้องมีในระดับ Mercedes อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น BMW อ่ะที่ปรับไฟฟ้าแต่ว่านี่ Toyota Camry ราคาไม่ถึง 2 ล้านก็ใส่มาให้แล้วครับ แล้วก็ขับได้สนุกแต่0 ถึง 100ยังไม่รู้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ test กันต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ความสวยงามนี่ก็แล้วแต่ครับ แต่ผมว่าผมชอบมากเลย เพราะว่าอันนี้คือหน้าตาเดียวกับทางอเมริกาเลย ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทยหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะเอาหน้าของจีนมาหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราจะไม่ค่อยได้หน้าของอเมริกาสักเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้ได้หน้าอเมริกาเลยครับ เอามาใส่ All New Toyota Camry คันนี้ก็ถือว่า work มากสวยมากนะครับ ขับให้สนุกนี่ก็คือสนุกได้นะครับ และก็ปลอดภัยด้วย ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut นะข้างหลังเป็นปีกนกคู่นะครับ ให้ความนุ่มนวลให้ความหนึบ คือเวลาขับอะครับมันมั่นใจมากๆครับ เวลาขับเร็วก็ตามครับ 140 150 รถก็ยังนิ่งอยู่ ถ้าขับใน speed แบบ 120 นี่สบายเลย ในเมืองนี่ให้ความนุ่มนวลได้แบบสบายๆ แต่ว่าเวลาวิ่งต่างจังหวัดแบบ high speed เนี่ยก็ถือว่าควบคุมตัวรถได้ดีนะครับ คือยังมีความนุ่มนวลแต่ว่ายังหนึบ ถือว่าดีเลยอะนั่งข้างหลังก็ยังสบายอะเพราะข้างหลังมันเป็นปีกนกคู่เนาะขับสบายอะและที่สำคัญครับความดีงามของตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับ panoramic sunroof นะใหญ่ขนาดใหญ่มากๆครับ มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย ถือว่าเป็นมิติใหม่ของทางโตโยต้านะที่ให้แบบนี้มานะสำหรับตัวที่เป็นซีดานกลางปกติเขาจะมีก็เต็มที่ก็อันนี้นะครับมีแค่บานเดียวได้นิดหน่อยครับแต่อันนี้มันกว้างไปข้างหลังเลยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีม่านนะครับที่สามารถปิดป้องกันความร้อนได้อีกด้วยนะครับครบเครื่องเป็นรถที่สามารถเป็นผู้บริหารก็ได้ หรืออยากจะเป็นวัยรุ่นก็เป็นได้เหมือนกันนะครับมันตอบสนองได้ทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่วัยทำงานได้เลย แต่ว่าราคาเนี่ย1,809,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ที่เป็นรุ่น HEV Premium Luxury ครับ รุ่นท็อปสุดเลย คุ้มไม่คุ้มก็ยังตอบไม่ได้นะ ผมก็ต้องให้คุณตัดสินใจกันเอาเอง แต่อย่างที่บอกไปครับ อันนี้ก็เป็นสรุปโดยคร่าวๆนะครับ ที่เหลือรายละเอียดแบบครบๆก็ไปลองดูน้องท็อปได้อีกทีหนึ่งที่เราจะมาหากันวันนี้จริงๆ ก็คือเรื่องของอัตราประหยัดนะครับ ภายในเมืองนอกเมือง ผมเห็นตัวเลขคร่าวๆแล้วนะครับ จากในเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโหยว้าวเหมือนกันนะ ถ้าคำนวณกันคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวรถนะครับมันมีถังน้ำมันครับอยู่ที่ 50 ลิตร ถ้าเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ คุณสามารถขับได้เกิน 900 กิโลเมตรนะ ถ้าขับดีๆนะ ถ้าคำนวณจากที่คำนวณมานะไกลอยู่เหมือนกันนะ รอบนี้เราทดสอบการขับขี่เนี่ยทั้งนอกเมืองและในเมืองเนี่ยเราจะใช้โหมด normal เป็นหลัก เราจะ test แบบนี้ทุกครั้งนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเราเน้นเรื่องของอัตราประหยัดนะครับ แล้วก็อัตราเร่ง0ถึง100อันนี้ตัวเลขจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาขับขี่ไปพร้อมกันแล้วก็ไปดูก่อนเลยครับว่า0ถึง100ได้เท่าไหร่และช่วงท้ายเรามาสรุปกันครับว่าเราจะได้อัตราประหยัดทั้งในเมืองและนอกเมืองที่เท่าไหร่กันครับ นะครับเรามา test อัตราเร่ง0ถึง100 กันดีกว่าครับว่า All New Toyota Camry นะครับ รุ่นที่ผมขับนี่เป็น HEV Premium Luxury ครับ ตัวท็อปสุดเลย เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกันเนี่ย ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 227 แรงม้า แรงบิดนี่ไม่ได้ชัดนะว่าเท่าไหร่ แต่ว่ามอเตอร์มี 208 แล้วก็เครื่องยนต์มี 221 นะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบมาแล้ว ผมก็จะ test นะครับ โดยใช้นี้เหมือนเดิมนะฮะแอป iBollit 0ถึง100 นะครับ อันนี้นะครับบน iPhone 14 Pro Max นะครับ เช่นเดิมเลยเครื่องเดิมเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดครับ ที่ขับมานี่ผมขับที่เป็น normal ตลอดนะ ผมจะขยับเป็น sport นะครับ เกียร์นี่ใช้แบบ D ธรรมดาเลยไม่ได้ใช้ตัว S นะฮะ ก็ให้รถเป็นคนตัดสินใจในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วเรามา test กันครับว่า0ถึง100 ของ Camry นะครับ จะทำได้ที่เท่าไหร่นะ รอบที่หนึ่งนะครับ มาลองดูครับมาดูว่างๆแล้วนะ ผมปลดตัวที่เป็นออโต้โฮก่อนนะฮะ แล้วก็โหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วครับ 5 4 3 2 1 ไปครับ ไม่แรงเท่าไหร่นะ ไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าจบ100แล้วฮะ 7.6 วินาทีฮะ คือมันไม่ได้กระชากอ่ะ เออ เนี่ย 7.6 วินาที มันไม่ได้กระชากนะ มันก็ออกตัวของมันไปเรื่อยๆนะครับ บีบแล้ว 3 2 1 ไปฮะ ดังปิ๊บแล้วเราหยุดนะเหมือนเดิมนะ ถึงแล้วนะ 7.65 นะครับ 7.65 นี่ไม่รู้สะท้อนเห็นไหม 7.65 นะ อ่ะ อีกรอบนึงนะครับ สู่แล้ว3 2 1 ไปครับ ไปแล้ว ดังแล้วนะ 7.59 นะครับ 7.59 เนี่ย ก็ถือว่าเฮ้ย work อยู่นะฮะ work อยู่ ก็คือประมาณ 7.6 แหละ เฉลี่ยนะครับ 7.6 ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เป็นรถไซส์ซีดานกลางครับ น้ำหนักก็ตันกว่าๆนะ ตันปลายๆเนาะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 227 แรงม้านะครับ ให้ได้ทั้งความสบายนะครับ ให้ได้ทั้งความสนุกในการขับขี่อย่างนี้เนี่ย ก็ต้องถือว่า All New Toyota Camry ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยังเป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะให้อัตราประหยัดได้ด้วยให้ความแรงได้ด้วยนะครับแต่ส่วนอัตราประหยัดเนี่ยนอกเมืองและในเมืองได้เท่าไหร่เนี่ยผมได้มาครบแล้วแล้วเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีครับว่าอัตราที่ได้ออกมาคือที่เท่าไหร่ครับมาว่ากันเรื่องอัตราประหยัดกันดีกว่าครับรอบนี้ครับผมทำการทดสอบทั้งแบบในเมืองและก็นอกเมืองครับ ขับเหมือนกับที่เคยเทสกับรถคันอื่นๆเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ในเมืองก่อนนะฮะในเมืองเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะครับขับไป ใช้งานขับไปทำงานแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆในเมืองนะครับผมใช้ระยะทางนะครับในการวิ่งไปนะครับ 247.7 กิโลเมตรนะฮะวิ่งด้วยความเร็วนะครับเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 26 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับก็อาจจะมีระยะที่วิ่งไหลๆได้ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะนิดเดียวจริงๆนะฮะแต่มันก็สุดท้ายมันก็ผสมปนเปกับตัวที่เป็นรถติดนะครับแล้วก็จอดพอสมควรนะฮะได้อัตราที่นะครับ 21.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับจากหน้าจอนะอันนี้จากหน้าจอนะครับ ก็โอ้โหก็ตกใจเหมือนกันนะทำไมช่างเยอะขนาดนี้ก็ขับปกติเลยนะไม่ได้แตกต่างกับที่ใช้งานทั่วๆไปเลยแต่ก็ต้องบอกอีกครั้งว่าเป็นการทดสอบครั้งเดียวนะเราไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เติมน้ำมันด้วยแล้วก็ดูจากหน้าจอด้วยค่อนข้างได้ตัวเลขที่น่า ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้พอวิ่งระยะทางไกลครับผมวิ่งตั้งแต่ศรีราชามานะครับแล้วก็วิ่ง ตรงยาวมาที่แถวสุวรรณภูมินะก็มีวนนะครับวนไปถึงศรีนครินทร์ก็วิ่งกลับมาถึงตรงเนี้ยแถวสุวรรณภูมิครับระยะทางอยู่ที่ประมาณ 104.3 กิโลเมตรครับ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 78 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราเฉลี่ยนะครับที่ใช้จากหน้าจอนะครับอยู่ที่ 24.1 กิโลเมตรต่อลิตรคุณคิดว่ายังไงครับ กับอัตราประหยัดขนาดนี้ครับ ผมว่าผมขับก็ธรรมดานะใช้โหมด normal ทั่วๆไปเลย จับอัตรานี้ก่อนที่จะ test 0 ถึง 100ด้วยนะครับ ได้ตัวเลขประมาณนี้เป็นยังไงก็ลองดูครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่แรงใช้ได้เลยนะครับ มีอัตราเร่ง0ถึง 100อยู่ที่ 7.6 วินาทีโดยประมาณนะครับ ได้อัตราความประหยัดถ้าขับแบบปกติเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20 โลลิตรเลย ไซส์ขนาดนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนแต่ไม่ได้บรรทุกใครเลยนะครับ เป็นการขับคนเดียวล้วนๆครับได้ 20 กว่า ถ้าเกิดขับทั่วๆไปนะ ผมว่าขับแบบ ไงคนทั่วไปต้องมี 18 19 20 อะ แน่ๆขับแบบนี้ผมว่าผมไม่ได้ขับประหยัดด้วยผมว่าถ้า eco run เนี่ยเผื่อได้ 30 กว่า 40 ด้วยซ้ำไป แล้วก็ถือว่าโอเคเลย ก็เป็นสรุปภาพรวมนะครับ ในการรอบนี้ที่เราเอามา test เพื่อจะมาให้ครบถ้วนนะครับ จากที่ test มาก่อนหน้านี้โดยน้องท็อปนะครับที่เป็น group test นะครับแล้วก็เราดูรอบคันไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากดูแบบตัวอื่นๆเนี่ยก็ลองไปดูได้ครับ ย้อนดูได้ในช่อง Autodeft นะครับ ไปค้นหา Toyota Camry เนี่ยก็จะขึ้นมาเลย ลองดูกันได้ครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ทั้งหมดแล้วที่ติดค้างกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายอีกทีครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับของ All New Toyota Camry ในรุ่นท็อปสุด HEV Premium Luxury คันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 1,809,000 บาทครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหราคาทำไมสูงจังเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือรถซีดานกลางที่ยังน่าใช้อยู่หลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราประหยัดครับ อัตราเร่งความขับสนุกความสบาย หลาย ๆ อย่างครับที่หลาย ๆ คันที่ยังให้ไม่ได้เหมือนกับคันนี้ครับ แต่ก็ต้องตัดสินใจดูครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเงิน 1,809,000 บาทเนี่ยมันจะคุ้มสำหรับคุณไหมนะครับ อย่าเชื่อผมทุกอย่างครับถ้าให้ดีที่สุดครับ คุณควรจะต้องไปที่โชว์รูมนะครับของทางโตโยต้าครับสาขาใดก็ได้ครับทั่วประเทศครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับ เพราะคุณจะได้รู้เลยว่ารถคันนี้มันเหมาะสมกับคุณหรือไม่ แล้วมันจะคุ้มค่าราคา 1,809,000 บาท ที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิว Dev Drive ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้ครับ การพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ